สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนหรือใครทราบลัคนา ก็สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ ชาวราศีเมถุนดูตามชาร์ตนะคือผู้ที่เกิด 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ช่วงของ ชาวราศีเมถุนตามทางโหราศาสตร์ไทยไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกนะเพราะเราดูดวงทางโหราศาสตร์ไทยนะคะช่วงวันก็จะตามนี้นะคะเพราะบางทียังมี ท่านผู้ชมหลายท่านยังถามอยู่ว่าราศีเมถุนคือ หรือราศีต่างๆเนี่ยช่วงวันอะไรถึงอะไรอาจารย์ก็เลยมีความคิดว่าวางไว้แบบนี้ให้ท่านดูเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าบางทีอาจารย์อาจจะหลงลืมไม่ได้เขียนไม่ได้ บอกอะไรอย่างนี้นะคะ อาจารย์ก็แปะไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะโอเคเราเข้าสู่บทการพยากรณ์ทางโหราศาสตร์ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันเลยนะคะ นี่คือพลังงานดวงดาวที่ อาจารย์วางผังดาวตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคม 2565 นะคะมองภาพรวมของดวงดาวที่โคจรอยู่ตอนนี้อาจารย์มองว่าให้ผลดีกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนอย่างมากๆต้องบอกว่าอย่างมากๆทำไมถึงมองอย่างนั้นก็ต้องไปดูดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็คือดาว พระพุธค่ะทุกท่านก็ น่าจะทราบอยู่แล้วแหละดาวประจำตัวของท่านตนุลักษ์ของท่านดาวตนุลักษ์คือดาวพระพุธนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะดาวพระพุธได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษนะคะราศีเมษนะคะเป็นตำแหน่งโยกหลังลัคนาคือภพลาภะนี่เองคำว่าลาภะเนี่ยให้ความหมายดีในแง่ของพลังงานโชคลาภ ลาภลอยลาภที่ได้มาง่ายๆนะคะ อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นลาภลอยจากหุ้นหวยลอตเตอรี่ลาภลอยจากการงานงานเสริมหรืองานหลักก็ได้ทั้งนั้นแต่มันจะได้มาง่ายกว่าคำว่า รายได้จากภพกรรมะเพราะกรรมะมันแปลว่างานแปลว่าคุณจะต้องลงทุนลงแรงใช้สมองค่อนข้างเยอะมากกว่าภพลาภะนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวประจำตัวของท่านอยู่ภพลาภะ จึงให้ความหมายที่โดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของโชคลาภ นะคะในเรื่องของโชคลาภเรื่องการได้รับการสนับสนุนนะคะเพราะว่า ดาวพระพุธมาเจอกับ พระราหูถึงแม้ว่านะคะพระราหูกับพระพุธเนี่ยเป็นคู่ศัตรูนะเป็นคู่ศัตรู แต่นะคะเมื่อเขาอยู่ภพที่ดีคำว่าลาภะพระราหูอาจจะให้โชคลาภกับท่านก็ได้ ใครที่ไหว้ขอพรกับพระราหูในช่วงที่ท่านต้องการโชคลาภ ท่านก็จะได้ นะคะ ท่านก็ลองไปเสิร์ชใน ในเว็บที่เขา ทำพิธีก็ได้นะคะว่าที่วัดไหนบ้างมีการไหว้พระราหูอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ไปไหว้ไปร่วมพิธีกรรมเขาก็ได้นะที่จริงการทำ พิธีกรรมที่มีคนหมู่มาก โดยเฉพาะที่วัด นะคะอย่างวัดศรีสาทองหรือวัดอะไรก็ได้นะคะ อาจารย์มองเลยพลังงานเนี่ยความเข้ม ความพลังงานที่ มากมายอ่ะนะคะมันจะมีเยอะเพราะฉะนั้นท่านไปร่วมงานแบบนั้นจะให้ผลดีนะคะ โอเคค่ะแล้วพระพุธเจอกับพระราหูเนี่ยจะให้ความหมายในเรื่องอะไรเราก็ต้องไปตามภพของพระราหูมาจากเรือนหรือภพอะไร พระราหูมาจากเรือนคำว่าสุภะค่ะ สุภะก็แปลว่าหนึ่ง เขาเรียกว่าความเจริญก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้การเดินทางไกลก็ได้นะคะชื่อเสียงความสำเร็จ เพราะมาจากความหมายที่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นสุภะลาภะแปลว่าจะได้ ประโยชน์ จากผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในเรื่องของงาน นะคะหรือท่านมีเกณฑ์เดินเรื่องเอกสารไม่ว่าจะเดินเรื่องไปต่างประเทศเดินเรื่องเอกสารนะคะเป็นคู่เอกสารได้นะในหน่วยงานของ ราชการ หรือเอกชนก็ได้แหละหน่วยงานแบงก์ก็ได้ท่านก็จะได้รับความสำเร็จเพราะว่าอะไร พระอังคารอยู่ เรือนของพระราหูเขาถือว่าเป็นดาว แลกเรือนคำว่าแลกเรือนเนี่ยจะให้ความหมายในแง่การได้รับ เขาเรียกว่าเกษตรแปลว่าความมั่นคงแต่แลกเรือนจะให้ความหมายคำว่า เหนื่อยก่อนแล้วได้รับความสำเร็จทีหลังนะ ก็ไม่ถึงขั้นว่าแบบ ได้ง่ายๆมากจนเกินไป ถึงต้องแบบว่าขอพรก่อนทำอะไรที่เป็นเหมือนกับการเซ่นไหว้การบูชาก่อนท่านจะได้ความหมายหนึ่งนะหรืออาจจะต้องเจอปัญหาบ้างแต่ยังไงปัญหานั้นก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรค แล้วเกิดความสำเร็จได้นะคะเพราะมีพระอาทิตย์ช่วยเหลือพระพุธอยู่ก็ได้พระอาทิตย์กับพระพุธเป็นคู่วิชาการกันอยู่นะคะเป็นคู่มิตรภาพไม่ได้คู่เสียหาย พระอาทิตย์มาจากเรือนอะไรนะคะมาจากเรือนสหชะสหชะแปลว่าการได้รับความร่วมมือการเดินทางการคอนแทคต่างๆเนี่ยนะคะ ได้รับการสนับสนุนนะคะ มฤตยูอยู่ตรงนี้ก็ให้ความหมายในแง่ของได้แบบไม่คาดคิดคาดฝันมฤตยูเป็นสิ่งที่ เหนือความคาดหมายได้นะแต่เขาก็อยู่ตรงนี้มานานแล้วนะคะก็ไม่ได้แปลถึงเรื่องเสียหายนะคะที่มุมมองดวงดาวเป็นอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องอื่นๆอีกนะคะเรามาดูว่า พระอังคารมาจากภพอะไรด้วยที่มาอยู่ตรงนี้ พระอังคารนะคะ มาจากเรือน คำว่าอริด้วยนะอริสุภะมาอยู่เรือนสุภะนะคะอริเนี่ยคือปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นเรื่องของคดีความฟ้องร้องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านอาจจะมีปัญหาก่อนหน้านั้น เมื่อมาอยู่เรือนสุภะแล้วแลกเรือนกันเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาที่มีอยู่ถูกสะสางนะคะ ถูกสะสางแล้วทำให้เกิดความสำเร็จ พระพุธอีกเรือนหนึ่งมาจากเรือนคำว่าพันธุนะคะ พันธุแปลว่าความมั่นคงแปลว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือท่านครอบครัวท่านญาติพี่น้องท่านก็ได้สหชาพันธุมาอยู่ด้วยกันนะคะก็ได้รับความสำเร็จความราบรื่นได้ในที่สุดแล้วก็เคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของอาจจะมีปัญหากับเครือญาติหรือกับเพื่อนกับ คู่ฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่เคลียร์กันได้นั่นคือความหมายของดวงดาวที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็นะคะในอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะคะเรามาดูว่าดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ เป็นเกษตรอยู่บ้านของตัวเองในความหมายคำว่า ลาภะค่ะ ลาภะเป็นเกษตรแล้วก็ พฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ประธานฝ่ายสุภเคราะห์และเจอกับพระศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคคู่มหาเฮงมาเจอกับพระเกศที่เป็นคู่ของความอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในการ เขาเรียกว่าพระเกศนี่เป็นตัวเร่งเร้านะอยู่ในภพที่ดี เจอดาวที่เป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่เลยเนี่ยพระศุกร์กับพระฤหัสคู่ทรัพย์ คู่โชคคู่มหาเฮงยิ่งทำให้ความหมายคำว่าลาภะ ไอความหมายคำว่ากรรมะโทษทีค่ะ พระ ฤหัสอยู่ภพกรรมะเป็นเกษตรโทษทีนะคะเมื่อกี้อาจารย์พูดผิดไปหรือเปล่า พระฤหัสกรรมะนี่แปลว่าหน้าที่การงานการงานท่านให้ความมั่นคงนะ การงานท่านให้ความมั่นคง พฤหัสเป็นดาวคุณธรรมเป็นดาวผู้ใหญ่ เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวในแง่ของโชคพลังงานโชค โชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานหรือน้องๆนักเรียนอยู่ในวัยเรียน ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะคะ ก็ให้ความหมายดีแบบนั้นพระเกศเร่งเร้า ให้พระศุกร์กับพระฤหัสเนี่ยทำงานไปในทางที่ดีนะคะ พระศุกร์มาจากเรือนอะไรนะคะ มาจากเรือนวินาศ วินาศกรรมะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงย้ายงานเกิดขึ้นแต่จะเป็นการย้ายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ท่านจะต้องเปลี่ยนตามความหมายของดวงดาวอยู่แล้วนะคะ พระศุกร์เนี่ยมาจากเรือนบุตตะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการคำว่าบุตตะคือการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวเมถุนอยู่แล้วในช่วงนี้ แต่สิ่งที่เป็นไปมันเกิดจากพลังงานของดวงดาวที่จะทำให้เกิดการแปรผันแปรเปลี่ยนไปในทางที่ดีสำหรับท่านในการลงทุนอะไรใหม่ๆบางท่านอาจจะไม่ได้แปลการออกจากงานก็ได้อาจจะแปลการขยับขยายการลงทุนเพิ่ม อาจจะแปลว่าทำงานเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนดาวพระเกต Export Import หรือค้าขายทางออนไลน์อะไรมากขึ้นในความหมายกรรมะแต่ท่านจะได้รับความสำเร็จอย่างมากๆนั่นคือความหมายที่ดวงดาวปรากฏอยู่นะคะและทีนี้วันที่15เนี่ย จะมีดาวย้ายก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์ส่วนมากจะย้าย ทุกช่วงของกลางเดือนนะคะพระอาทิตย์ก็จะย้ายราศีพระอาทิตย์เดิน ราศีละ1เดือนนะคะเพราะฉะนั้นวันที่15พฤษภาคม พระอาทิตย์ ย้ายไปที่ราศีพฤษภเป็นเรือนของพระศุกร์ เป็นเรือนคู่สมพลนะคะไม่ได้เรือนคู่ศัตรูแต่เป็นภพวินาศจะหมายถึงอะไร พระอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นเจ้าเรือนอะไรเจ้าเรือนสหชะสหชะวินาศก็อาจจะแปลว่าหนึ่งถ้ามองในข้อเสียก็คืออาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อน กับ ญาติพี่น้องก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงทำไมถึงบอกงั้นก็พระศุกร์มาอยู่ เรือนคำว่ากรรมะที่มีพฤหัสกับพระเกศอยู่นั่นแหละ นะคะถึงจะมีปัญหาอะไรก็ไม่รุนแรงหรืออีกความหมายหนึ่งสหชาคือการเดินทางมีเกณฑ์เดินทางไกลก็ได้ คำว่าสหชาจริงๆแล้วตามที่อาจารย์ดูดวงมาหลายปีแล้วเนาะสหชามันไม่ได้แปลว่าเดินทางใกล้เสมอไป ในความหมายทางโหราศาสตร์เขาจะบอกสหชาเดินทางใกล้ สุภาเดินทางไกลแต่ที่จริงแล้วตามที่อาจารย์เห็นมานะมันเดินได้ทั้งทางใกล้และทางไกล เพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศก็ยังได้หรือท่านอาจจะมีเกณฑ์เจอคนที่อยู่ทางไกลเดินทางมาหาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องแบบไม่คาดฝันความหมายคำว่าวินาศ นะคะแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นหรือมีเกณฑ์เปลี่ยนงานนั่นแหละที่อาจารย์มองว่าวินาศสหชาวินาศ มีเกณฑ์การคอนแทคเรื่องงานการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานเกิดขึ้นดาวตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าโยกกันนะพฤหัสโยกกับพระศุกร์คู่สมพลโยกกับพฤหัสคู่มิตรและ พฤหัสอยู่เรือนกรรมะเห็นไหมเป็นสิ่งที่ดีไหมถ้ามีการพลิกผันแบบนั้นการเปลี่ยนแปลงการได้รับโอกาสดีๆต่างหากล่ะนะคะดูตามความหมายของภพเรือนและก็ตำแหน่งของดวงดาวด้วยว่าให้คุณไหมนะคะในตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าโยกนะคะ โอเคค่ะแล้วก็พระอาทิตย์ยังตีโกนถึงพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟกันอยู่แต่ มุมดาวเนี่ยอันนี้มันมรณะอันนี้มันวินาศนะคะแต่พอเป็นมรณะกับวินาศตีกลกันเนี่ย คืออาจารย์มองว่าไม่เสียหรอก นะคะก็เหมือนที่บอกมันจะเกิดขึ้นอะไรก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ย้ายบ้านย้ายงานเกิดขึ้น ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ พระพุธดาวประจำตัวของท่านน่ะ มาจากเจ้าเรือนอะไรพันธุไง พันธุ บางท่านอาจมีเกณฑ์ย้ายงานย้ายบ้านหรือมีเกณฑ์ซื้อรถคันใหม่ซื้อบ้านหลังใหม่หรือบางท่านมีเกณฑ์เป็นนายหน้าขายที่ดินได้หรือบางท่านอยากจะขายที่ตั้งนานขายไม่ได้นี่ก็มีเกณฑ์ได้เพราะนี่เป็นคู่สัญญาเอกสารที่อาจารย์แปลไปนะ เรื่องเหล่านี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นตามช่วงที่ดวงดาวเขาย้ายเขาทำมุมเขาทำงานผลกระทบส่งผลต่อกันแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะโอเคค่ะพอวันที่17พฤษภาคม ดาวพระอังคารนะคะดาวพระอังคาร ย้ายเข้านะคะยกเข้าสู่ราศีมีนค่ะ ดาวพระอังคารอยู่ราศีมีนเนี่ยมาเจอกับพระศุกร์เป็นคู่มิตรเจอกับพฤหัส ก็เป็นคู่สมพลก็ให้ความหมายดีอีกนั่นแหละ นะคะเพราะเข้าเรือนคำว่า กัมมะนะคะ กัมมะ ก็ให้ความหมายในเรื่องของงานหรือเรื่องของการเรียนก็ได้อยู่ในเรือนของพระหัตถ์ที่เป็นเกษตรอยู่แล้วก็แปลถึงความมั่นคง หลังจากที่ท่านมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายพอพระหัตถ์มาตรงนี้บางคนถ้ายังไม่ย้ายก็อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยน นะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายคำว่า อรินะคะพระอังคารมาจากอรินะแต่ก็มาจากเรือนลาภะด้วยลาภะกัมมะจึงให้โชคในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ นะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้บางท่านถูกโปรโมทถูกผู้ใหญ่ให้โอกาสดีๆอย่างเงี้ยนะคะให้ความหมายดีอย่างแน่นอนนะคะในมุมของดวงดาวค่ะนะคะ แล้วก็นะคะหลังจากนั้น วันที่ 25 พฤษภาคมนะ ดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์จะย้ายไปที่ราศีเมษ ดาวพระศุกร์เข้าราศีเมษนะคะ เข้าเรือนลาภะค่ะ เข้าเรือนบ้านของพระอังคาร เป็นบ้านมิตร นะมิตรก็ต้องต้อนรับมิตรใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้น ก็แปลว่า มาจากเรือนวินาศวินาศลาภะก็แปลว่าท่านได้โชคแบบไม่คาดคิดคาดฝันอะไรที่คิดว่าเฮ้ยมันจะหลุดมือมันจะไม่ได้อยู่ๆมันวนกลับมาได้มันวนกลับมาให้โอกาสท่านอีกครั้งก็ได้ความหมายแบบนั้นนะคะเพราะว่า บุตตะ ลาภะโชคลาภเกิดขึ้นลาภลอยเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะแล้วมาเจอกับพระพุทธตัวท่านเองอ่ะเป็นคู่ธาตุน้ำกันอยู่เนี่ย นะคะก็ส่งผลดีอย่างมากมายต่อให้พระศุกร์กับพระราหูจะเป็นคู่ศัตรูกันนิดนึงแต่ไม่ได้เสียมันอาจจะเป็นคู่ที่ มีความคิด อยากทำอ่ะอยากทำโน่นอยากทำนี่มันเป็นแรงพระราหูเป็นแรงที่กระตุ้นความอยากความปรารถนาของคนมากขึ้น แต่อาจารย์มองว่าความอยากความปรารถนาของคนน่ะถ้าเราทำในสิ่งที่มัน เกิดประโยชน์น่ะในสิ่งที่เรามีไอเดียมี ความคิดความฝันการสรรสร้างต่างๆเนี่ยเราลงมือทำอ่ะนะคะคู่ธาตุน้ำพระมฤตยูเนี่ยจะเป็นคู่ที่ส่งเสริมในเรื่องของความคิดแปลกแหวกแนวนะ เป็นความคิดที่แบบ ใครคิดไม่ได้อ่ะชาวเมถุนคิดได้ในช่วงนี้คิดการใหญ่ก็ได้นะ คู่ธาตุน้ำเป็นเรื่องของ สิ่งใหญ่ๆอ่ะโปรเจกต์ใหญ่ๆนะลาภะอยู่ภพลาภะมันเป็นสิ่งที่ท่านได้กอบโกยได้เกิดความสำเร็จได้ นั่นคือมุมมองที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า พระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนลาภะมันอยู่กัมมะไง แล้วก็มาเจอกับพฤหัสให้คุณในแง่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ใหญ่อุปถัมภ์มันเป็นพลังงานผลักดันที่ดีมากมายในช่วงนี้ที่ ชาวราศีเมถุน ควรที่จะไขว่คว้าโอกาสนั้น นะคะเข้ามาเป็นของตัวเองได้อาจารย์มองประมาณนั้นส่วนเรื่องของความรักอาจารย์ลืมพูดเลย <laughs> พูดนิดนึง ความรักท่านก็ดีสุดยอด นะคะ พฤหัสเนี่ยมาจากเรือนปัตตนิปัตตนิกัมมะกัมมะคือคู่ ผูกพัน อาจจะเว่อร์ มาตั้งแต่อดีตชาติหรือชาติปางก่อนใครที่คบหากันมานานยิ่งรักและผูกพันกันมากขึ้นนะ คู่สมพล ร่วมกันสร้างสรรค์นะออกแบบชีวิต เป้าหมายร่วมกันท่านจะมีความสุขมากมาย นะคะในความหมายคำว่าลาภะ ในการลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกับคนรักก็ได้ เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือ ลงทุนร่วมกับคู่ค้าคู่สัญญาท่านหุ้นส่วนท่านก็ได้คำว่าปัตตนิมันก็ไม่ได้แปลว่าคนรักอย่างเดียวถ้ามองในแง่ท่านมีหุ้นส่วนท่านมีคู่หูที่ดีอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะมีโอกาสที่จะ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะคะ การมีสองคนร่วมมือร่วมแรงใจกันน่ะเป้าหมายอ่ะที่ท่านวางไว้อ่ะที่ท่านคิดการใหญ่เนี่ยที่อาจารย์มองเนี่ย มันจะเกิดความสำเร็จมากๆแต่ถ้าใครโสด ท่านจะเจอคู่ที่ถูกใจค่ะ เพราะว่าบุตตะนะคะ เจ้าเรือนบุตตะ อยู่เรือนลาภะ ถึงแม้ว่าพระศุกร์มาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนิดนะ แต่ ตำแหน่งนิดก็นิดไม่เสียหรอกค่ะเพราะว่าอะไรอยู่เรือนของคู่มิตรและยังเจอพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำไม่ต้องไปห่วงว่าอุ้ยได้ตำแหน่งนิดแล้ว แล้วจะเป็นยังไง นะคะอาจารย์มองอย่างนี้นะถ้าพูดในแง่ของความรักอ่ะคนที่เข้ามาเนี่ยสำหรับคนโสดนะเขาอาจจะเป็นคนที่ ผิดหวังอกหักมาเป็นคนที่มีตำหนิพ่อม่ายแม่ม่ายก็ว่าไป หรือเป็นรักต่างวัยที่เกิดขึ้นก็ได้นะ เป็นคนทางไกลคนละจังหวัดคนละประเทศ ท่านจะเจอแบบไม่คาดคิดคาดฝันนั่นแหละเป็นคู่ของท่านเลยที่เข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะคนนี้เข้ามาหน้าตาดีหล่อเหลาตัวใหญ่สูงผิวสองสีถึงขาวนะ ไม่ดำนะ นะคะหรือถ้าคุณผู้ชายคุณเจอผู้หญิงสวยมีเสน่ห์มากมาย หลงไหลได้ปลื้มกันมากๆเป็นคู่กันได้เลยนะเป็นความหมายที่ดีบอกเลยนะคะคนเข้ามาคนนี้เป็นคู่ท่านนะคะอาจารย์มองเป็นแบบนั้นนะลองดูนะคะนี่ก็คือมุมของดวงดาวที่อาจารย์อ่านจากภพเรือนนะคะอาจารย์มองว่าภพเรือนเนี่ยให้ความหมายเด่นมากๆในเรื่องการพยากรณ์ทางโหราศาสตร์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านและก็ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ดังที่อาจารย์ปรารถนานะคะก็ขอให้ ทุกท่าน นำไปเป็นไกด์ไลน์ชีวิตได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะอาจารย์ขอกำลังใจด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ